สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกๆคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับครูอาร์ม ในแบบฝึกหัดหนังสือพื้นฐานวิชาคณิตศาสตร์นะครับ หน้า สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า นะ เราได้เรียนนะครับ ก่อนหน้านี้เราได้เรียนข้อ หนึ่ง ถึงข้อ ห้า ไปแล้วนะ จะเป็น อี พี หนึ่ง แล้วก็ อี พี สอง นะครับ นะ ใครยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่ง กับ อี พี สอง ก็เข้าไปกดดูได้ที่ช่องครูอาร์มสอนคณิตศาสตร์นะครับ อ่าวันนี้มาถึงข้อ หก แล้วนะ ข้อ หก จงเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากมากไปหาน้อยนะครับ นะ จากมากไปหาน้อย นะ เมื่อวานเราได้เรียนเรื่องการเรียงลำดับจากเส้นจำนวนไปแล้วนะครับ การเปรียบเทียบจำนวนเต็มนะ จำนวนเต็มที่มีค่าน้อยๆนะ จะอยู่ทางฝั่งซ้ายของศูนย์นะครับ จะมีค่าน้อยกว่าจำนวนศูนย์แล้วก็จำนวนเต็มบวกนะ ซึ่งก็คือจำนวนเต็มลบนั่นเองนะ จำนวนที่มีเครื่องหมายลบติดอยู่ข้างหน้านะครับ จะมีค่าน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งนะครับ โจทย์ให้ให้เรียงลำดับนะครับ ระหว่างจำนวนสี่จำนวนนี้นะ นักเรียนก็จะเห็นว่ามีลบห้าใช่ไหมครับ หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็สาม นะ เรียงลำดับง่ายๆเลยนะครับ จากมากไปหาน้อยมากที่สุดเลยก็คือเลขสามใช่ไหมครับ อ่า เรียงลำดับก็มีเลขสาม ถัดจากสามก็จะเป็นหนึ่ง ถึงจะเป็นศูนย์ และปิดท้ายด้วยลบห้านะครับ เพราะติดลบเป็นจำนวนเต็มลบนะครับ มีค่าน้อยที่สุด อ่า ต่อไปข้อสองนะครับ มีจำนวนลบหก ลบเจ็ด ลบสี่ แล้วก็ลบหนึ่งนะครับ อันนี้ติดลบ เป็นจำนวนเต็มลบทั้งสี่จำนวนเลยนะครับ อ่า ก็เปรียบเทียบกันง่ายๆนะครับ ค่ายิ่งเข้าใกล้ศูนย์นะ ค่ายิ่งมากนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นมากที่สุดเลยก็คือลบหนึ่งใช่ไหมครับ ต่อมาเป็นลบสี่ ถึงจะเป็นลบหกและ ลบเจ็ด อ่า ข้อสามมีจำนวนลบเจ็ด ลบห้า สี่ ลบหนึ่ง แล้วก็เจ็ดนะครับ มากที่สุดเลยนะลูกก็คือเจ็ดใช่ไหม ใส่เจ็ดเข้าไปนะครับ รองลงมาคือเลขสี่ ต่อไปลบหนึ่ง ลบห้า และลบเจ็ดนะครับ เป็นตัวสุดท้าย ต่อไปข้อสี่นะครับ จำนวนแรกเลยก็คือเก้าใช่ไหมครับ มากที่สุดเลย รองลงมาคือห้า ถึงจะเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ต่อด้วยลบสอง และลบหกนะครับ น้อยที่สุด อ่า ข้อห้านะครับ จำนวนแรกเลยก็คือหกใช่ไหมครับ มากที่สุดเลย รองลงมาคือสี่ สอง นะครับ ถัดจากสองก็จะเป็นลบสอง ลบสี่ ปิดท้ายด้วยลบหกนะครับ ต่อไปข้อหกนะครับ ก็จะมีจำนวนลบสิบ เก้า ลบแปดนะครับ เจ็ด ลบหก และศูนย์นะลูก อ่ะ ลองเรียงลำดับสิ จากมากไปหาน้อย ค่าที่มากที่สุดเลยก็คือ เก้า ใช่ไหมครับ ถัดจาก เก้า ก็คือ เจ็ด ใช่ไหมลูก ถึงจะเป็น ศูนย์ นะ ก่อนที่จะเป็นจำนวนเต็มลบนะครับ ถัดจาก ศูนย์ ก็คือ ลบหก ลบแปด และ ลบสิบ นะครับ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่ หก นะครับ อ่า ข้อเจ็ดนะครับ กำหนดจำนวนเต็มนะ เขาจะให้จำนวนเต็มมานะครับ มีทั้งจำนวนเต็มบวก จำนวนเต็มลบ แล้วก็ศูนย์นะครับ มี ห้า ลบสิบเจ็ด ลบสี่ นะครับ ศูนย์ ยี่สิบเอ็ด และลบเก้า นี่นะ มีจำนวนทั้งหมดนะครับ หก จำนวน โจทย์บอกว่าจากจำนวนเต็มที่กำหนดนะครับ จงหา สาม ข้อนะครับ อ่า ข้อหนึ่งนะลูก หาจำนวนเต็มทั้งหมดที่อยู่ระหว่างลบสิบเจ็ดและห้านะครับ อ่ะ อันนี้ง่ายๆเลย จำนวนที่อยู่ระหว่างลบสิบเจ็ดแล้วก็ห้านะครับ นะ เขาจะไม่นับตัวหัวกับตัวท้ายนะ ไม่นับลบสิบเจ็ดกับห้านะลูก เพราะฉะนั้นก็จะมีลบเก้าใช่ไหมครับ อ่า ตอบไปเลยลบเก้า ลบสี่ และศูนย์นะครับ ข้อสองนะครับ จำนวนเต็มลบทั้งหมดที่น้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด นะ จำนวนเต็มลบทั้งหมดเลยนะครับ ที่น้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด นะลูก ก็จะมีลบสี่นะครับ ต่อมาก็จะเป็นลบเก้า และสุดท้ายคือลบสิบเจ็ดนะครับ สุดท้ายนะครับ หาจำนวนเต็มทั้งหมดที่มากกว่าลบสี่ ก็จะมี สาม จำนวนด้วยกันนะครับ นะ เริ่มจากศูนย์เลยอันแรกนะลูก ศูนย์ ห้า ใช่ไหม แล้วก็สุดท้าย ยี่สิบเอ็ด นะครับ อืม เสร็จเรียบร้อยในข้อที่เจ็ดนะลูก อ้าว ข้อแปดนะครับ กำหนดจำนวนเต็มนะลูก มี ห้า นะ ลบสิบเจ็ด นะครับ ลบสี่ ศูนย์ ยี่สิบเอ็ด และลบเก้านะครับ อืม จากเงื่อนไขในแต่ละข้อนะครับ จงหาจำนวนเต็มอื่นๆนะครับ อย่างน้อย หนึ่ง จำนวนที่ไม่ใช่จำนวนเต็มที่กำหนดให้นะครับ นะ มี สาม ข้อด้วยกันนะลูก มาดูกันนะครับ อ่า ข้อหนึ่งนะครับ หาจำนวนเต็มทั้งหมดที่อยู่ระหว่างลบสิบเจ็ดและห้านะ เหมือนเมื่อตะกี้เลยนะ เวลาตอบนะครับ ก็จะมีเรียงไปเลย ลบสิบหก ใช่ไหม ถัดจากลบสิบเจ็ด ก็จะเป็นลบสิบหก เรียงมาเลย ลบสิบห้า ลบสิบสี่ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆนะ จนถึง สอง สาม และ สี่ เลยนะครับ แต่ยกเว้นนะครับ ยกเว้นจำนวนที่เราตอบไปเมื่อข้อเมื่อกี้นะครับ ก็จะมีลบเก้า สี่ และ ศูนย์ นะครับ นะ ตอบได้ทุกจำนวนเลย ยกเว้น สาม จำนวนนี้นะครับ ต่อไปข้อสอง หาจำนวนเต็มลบทั้งหมดที่น้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด นะครับ น้อยกว่า ยี่สิบเอ็ด ก็จะมี ลบหนึ่ง ลบสอง ลบสาม ไปเรื่อยๆนะครับ ยกเว้นจำนวนที่เราตอบไปเมื่อข้อที่เจ็ดนะครับ เมื่อกี้ก็คือ ลบสี่ ลบเก้า และลบสิบเจ็ด นะครับ ข้อสาม หาจำนวนเต็มทั้งหมดที่มากกว่าลบสี่ มากกว่าลบสี่ก็ต้องเป็นลบสามใช่ไหม ไปเรื่อยๆ ลบสอง ลบหนึ่ง ศูนย์เนี่ยไปเรื่อยๆเลยนะครับ ยกเว้นอะไรบ้างนะ ก็จะยกเว้นจำนวนที่เราตอบไปเมื่อกี้ก็คือ ศูนย์ ห้า และ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ เสร็จเรียบร้อยในข้อที่แปดนะ อ้าว มาถึงโจทย์ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อเก้านะลูก ใบไผ่กำลังนั่งเครื่องบินจากสนามบินเชียงราย ถึงสนามบินดอนเมืองกรุงเทพนะครับ ในขณะที่เครื่องบินกำลังไต่ระดับอยู่นั้นนะ เขาสังเกตที่หน้าจอแสดงข้อมูลของเครื่องบินนะครับ แล้วพบข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับระดับความสูงของเครื่องบิน จากระดับน้ำทะเลกับอุณหภูมิภายนอกเครื่องบินนะครับ จึงบันทึกข้อมูลตามตารางนี้มาให้นะ นะ หัวตารางก็จะมีระดับความสูงของเครื่องบินจากระดับน้ำทะเลโดยประมาณนะครับ หน่วยเป็นเมตร อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นอุณหภูมิภายนอกเครื่องบิน หน่วยเป็นองศาเซลเซียสนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามกันนะลูก อ้าว ข้อหนึ่งนะครับ โจทย์ถามว่าขณะที่อุณหภูมิภายนอกเครื่องบินต่ำสุดนะครับ เครื่องบินอยู่ที่ระดับความสูงประมาณกี่เมตรจากระดับน้ำทะเลนะ ก็ไปดูฝั่งซ้ายอันไหนต่ำสุด ก็ไปดูฝั่งอุณหภูมินะครับ ฝั่งไหนอุณหภูมิต่ำสุดนะลูก อุณหภูมิต่ำสุดก็คือติดลบมากที่สุดเลย คือหนาวมากๆนะครับ ก็จะเป็นลบสิบห้าใช่ไหมครับ ตรงกับความสูงจากระดับน้ำทะเลที่ สี่พันห้าร้อย เมตร หนูก็ตอบไปเลยข้อหนึ่ง ตอบว่า สี่พันห้าร้อย เมตรนะครับ แค่นี้เองนะ หนูก็ลอกโจทย์ลงไปนะครับ แล้วก็ตอบตามครูได้เลย ต่อไปข้อสองนะครับ ขณะที่อุณหภูมิภายนอกเครื่องบินสูงสุด เครื่องบินอยู่ที่ระดับความสูงกี่เมตรนะครับ จากระดับน้ำทะเล อุณหภูมิสูงสุดก็คือ เก้า ใช่ไหมครับ นี่ตรงกับความสูงจากระดับน้ำทะเลที่ เก้าร้อย เมตร อ่ะ ตอบไปเลย เก้าร้อย เมตร ต่อไปข้อสามนะครับ ขณะที่เครื่องบินอยู่ที่ระดับความสูงประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เมตรนะ และประมาณ สองพันเจ็ดร้อย เมตรนะ สองอันนี้นะครับ ที่ระดับความสูงใดมีอุณหภูมิภายนอกเครื่องบินสูงกว่ากันนะ ก็เปรียบเทียบกันเลยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นะ อุณหภูมิ สาม องศาเซลเซียส แต่ สองพันเจ็ดร้อย ก็คือติดลบสาม มันหนาวกว่าใช่ไหมครับ นะ อุณหภูมิที่สูงกว่าอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เมตรนะครับ อ่ะ เขียนลงไปอุณหภูมิที่สูงกว่านะครับ อยู่ที่ความสูงของเครื่องบิน จากระดับน้ำทะเล หนึ่งพันแปดร้อย เมตรนะครับ อืม เรียบร้อยในข้อที่สาม ต่อไปข้อสี่นะครับ ขณะที่อุณหภูมิภายนอกเครื่องบินเป็นศูนย์องศาเซลเซียสนะ ระดับความสูงของเครื่องบินที่เป็นไปได้น่าจะอยู่ที่ระดับความสูงประมาณกี่เมตรนะครับ จากระดับน้ำทะเลนะ ก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหมครับ อยู่ตรงเนี้ย เนี่ยที่ศูนย์องศาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อยู่ระหว่างสามแล้วก็ลบสาม อยู่ระหว่างนี้นะ ความสูงก็จะอยู่ในช่วงระหว่าง หนึ่งพันแปดร้อย เมตร ถึง สองพันเจ็ดร้อย เมตร ใช่ไหมครับ อ่ะ หนูก็ตอบไปเลย อยู่ในช่วงระหว่าง หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันเจ็ดร้อย เมตรนะครับ ต่อไปข้อห้านะครับ ระดับความสูงของเครื่องบินจากระดับน้ำทะเลสัมพันธ์กับอุณหภูมิภายนอกเครื่องบินอย่างไรนะ นักเรียนจะเห็นว่าระดับความสูงของเครื่องบินจากระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ เนี่ยยิ่งเพิ่มขึ้น ระดับความสูงยิ่งเพิ่มขึ้นก็คือ เก้าร้อย เพิ่มเป็น หนึ่งพันแปดร้อย เพิ่มเป็น สองพันเจ็ดร้อย เพิ่มเป็น สามพันหกร้อย เพิ่มเป็น สี่พันห้าร้อย เนี่ย มันเพิ่มขึ้นนะครับ แต่อุณหภูมิจะทำไมลง ลดลงนะครับ ตามระดับความสูง เพราะฉะนั้นคำตอบข้อห้านะครับ ก็คือความสูงของเครื่องบินจากระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้น อุณหภูมิจะลดลงนะครับ ก็คือยิ่งสูงมันก็ยิ่งอุณหภูมิต่ำนะครับ ยิ่งหนาวนะ เรียบร้อยนะครับ วันนี้แบบฝึกหัดหน้าที่ สิบแปด แล้วก็ สิบเก้า นะครับ นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องครูอาร์มไว้นะครับ ก็สามารถเข้าไปกดติดตามช่องครูอาร์มไว้ได้เลยนะครับ ช่องครูอาร์มสอนคณิตศาสตร์นะ คุณครูก็จะมีคลิปสอนการบ้านนะครับ คณิตศาสตร์พื้นฐานของม หนึ่ง ให้ดูในทุกๆวันเลยนะครับนะอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นการบวกจำนวนเต็มนะ เดี๋ยวเรามาพบกันในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คุณครูต้องลากันไปก่อนแล้วนะ สวัสดีครับ